ถึงแล้วครับ RentSpree มันเป็นของคนไทยเหรอครับ
ทีมพัฒนาทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไทย
แต่ให้บริการอยู่ที่อเมริกา
ใช่ครับ
เอ้ย แล้วคุณเป็นผู้ก่อตั้งด้วย
ครับ ผมเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
อ๋อ RentSpree ทำอะไรบ้างครับ
RentSpree เราเนี่ยก็เปลี่ยนระบบการเช่าบ้านของที่อเมริกานะครับ คือระบบสมัยก่อนเนี่ยใช้เวลา สามถึงห้า วัน พอระบบ RentSpree เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่เกิน ห้า วินาที เรามีรายรับอยู่ที่ แปด ล้านเหรียญต่อปีครับ
ความสงสัยของผมมันคือ แล้วคนไทยคนหนึ่งมันไปทำธุรกิจอยู่ที่นู่นได้ยังไงครับ?